คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจวิจารณญาณในการรับชม เนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติ เพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย สวัสดีครับเพื่อนสมาชิกครับ ก็มาถึงวันนี้วันที่ สิบสาม นะครับ สิบสาม มิถุนายน อีก สาม วันครับ จะถึง สิบหก มิถุนายน เราก็มีสูตรมาแบ่งปันกันครับ เป็นโค้งสุดท้าย หน่วยบนครับสำหรับคลิปนี้ วันนี้จะมี สาม คลิปนะครับ ร้อยสิบ หน่วยบน ติดตามชมได้ครับ สถิติของสูตรนี้นำมาฝากกันจะเป็นสถิติหกงวดครับ ดูสูตรกันนะครับ เราใช้หลักร้อยครับ บวกหลักสิบ บวกหลักร้อยสามตัวท้ายทอทหารในท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สอง ผลรวมบวกหนึ่งบวกสองคงที่ นี่คือผลลัพธ์ครับนี่ผลการออกสลากสามตัวบนสองตัวล่าง ผลการคำนวณนี่สองตัวนะครับ เราจะโค้งสุดท้ายหน่วยบน สถิติเขากล่าวไว้ว่าถูกมาหกงวด แล้วเรางวดที่เจ็ดเนี่ยเราจะมาคำนวณทีละขั้นทีละขั้นนะครับ อีกครั้งหนึ่ง โอเคครับ นี่คือสิ่งที่เราจะถึงนำเสนอในคลิปนี้ โอเคครับ เรามาดูสูตรทบทวนอีกครั้งครับ หลักร้อยบวกหลักสิบ บวกหลักร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง หลักสิบสามตัวท้ายครั้งที่สอง ผลรวมไปบวกหนึ่งบวกสองคงที่ เอาละครับ งวดแรก คำนวณได้เจ็ดเก้าครับ ออกสองสองเจ็ด เจ็ดเข้าตำแหน่งหน่วยบนครับ เฟ้นหาหน่วยบนถูกต้องครับ งวดที่สอง หนึ่งสาม ออกสี่ศูนย์สาม สามเข้าหน่วยบน หกแปด สามเก้าสามแปด แปดเข้าหน่วยบน หกแปดสี่สี่หก หกเข้าหน่วยบน ห้าเจ็ดศูนย์เก้าห้า ห้าเข้าหน่วยบน เจ็ดเก้าห้าหกเจ็ด เจ็ดเข้าหน่วยบน เรียบร้อยครับ นี่สถิติหกงวด เป็นไงบ้างครับ สถิติสวยงามไหมครับ ทีนี้เราก็มาดูงวดที่เจ็ด งวดที่จะถึง ใช้สูตรนี้แหละครับ หลักร้อยนะครับ เลขห้า หลักสิบ เลขหก ร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง เลขห้า สิบสามตัวท้ายครั้งที่สอง เลขแปด นี่คือสูตร ห้าบวกหกเป็นสิบเอ็ด บวกห้าเป็นสิบหก บวกแปดเป็นยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ ดึงเลขสี่ลงมานะครับ เอาแต่หลักหน่วย ไปบวกหนึ่งคงที่ได้เลขห้าครับ ห้าไปบวกสองคงที่ได้เลขเจ็ด หน่วยบนครับ ได้เลขห้ากับเลขเจ็ด เรียบร้อยครับนี่คือสูตร ลองไปทบทวนลองคำนวณดูนะครับว่าจะเป็นอย่างไรบ้าง สูตรก็จดไว้ตรงนี้แหละครับหลักร้อยหลักสิบร้อยสามตัวท้ายครั้งที่หนึ่ง สิบสามตัวท้ายครั้งที่สองบวกหนึ่งบวกสองคงที่ สิบหกมิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบสาม โค้งสุดท้ายหน่วยบนครับฝากไว้เท่านี้นะครับได้เป็นเลขห้ากับเลขเจ็ด คลิปสั้นๆนะครับเดี๋ยวไปทำหลักสิบกับหลักร้อย ในวันนี้แหละครับสิบสามมิถุนายนแค่สามวัน พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ คำเตือน โปรดใช้ดุลพินิจพิจารณาในการรับชมเนื้อหาในคลิปเป็นการคำนวณคณิตศาสตร์ทางสถิติเพื่อใช้เป็นแนวทางและช่วยในการตัดสินใจ สนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลที่ถูกกฎหมายเท่านั้นไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมาย